สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วครับกับผมครับนัดรถดำสายลุยครับ วันนี้พามาดูหน้างานครับ อยู่กับ ครับป๋าสีครับ ควบคุมรถแทรกเตอร์รถไถนา นะครับ ก็เสียมืดแล้วก็ป๋าปูนครับ สบายสบายครับวันนี้ ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้ดูกันครับ
งานเลยงานเขาขาด โอ้ จบขาดมันพัดหา
อยู่กันเหมือนเดิมอยู่ในตัวเมืองร้อยเอ็ด
โทรไปถาม มันโอนเงินให้ไปว่าซั่นบ่รับโทรศัพท์
นี่ครับที่กว้างมากครับ ผู้ชำนาญการด้านการขับรถไถนะครับ ภาษีนะครับ ตอนนี้ก็จะถมทั้งหมดเลยครับ ยาวไปถึงกำแพงเลยครับผม นู่นครับ ยาวไปถึงตรงนู้นเลยครับ
งานที่ตั้งดีบ่ใช่ตั้งเลยบ่นี่ ไปบาทมาทางนี้
ตาปุ่นกินเขาก็ยังเข้ามัน
นั่นเหรอ
กินบะก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวเจ้านี่ที่ก๋วยเตี๋ยวอย่างไรคือกินหลายเด้อ
ใช่ครับ
นาไข่
มีคนพิการก็ไปกิน
พุ่นร้านพุ่นยังขายดีนะ
เสียวัดปฏิภาไปกินอันทางอันคนตรงคนนะร้านไหนวะเนี่ย คนน่ะ เจ้าของที่มันก็สั่ง การคือก๋วยเตี๋ยวเนี่ย <laughs> ครับรถประจำ
รถไถเหยียบไปครับ
รถประจำตระกูลครับ L สองแปดศูนย์แปด
ฮะ
เออ
เออ
เออเดี๋ยวเขาจะดันพี่ละให้รถไถมันเหยียบเป็นทางได้ครับ
เออ
เย็นเย็น
ไปยังมาดันไปทางพวน
เราเราอยากเจ้ายันนะอันขึ้นไปพุ่น ว่ามันเป็นตลาดเดี๋ยวนะ ดันไปป่ะนี่
รถม่วงออกว่าอาจารย์ รถม่วงออกว่า ผมจะจำเอาด้วยไหม ม่วงไหม
ท่านหน่อยๆมาตำกุ๊กมวงเลยนั่นนี่ ดันไปดันไป
เฮ้ยคือบ่บอกเรื่องที่แรก
เอาหัวมันออกน้ำดี
เออเอาเอามันบอก เมื่อเดี๋ยวก็ค่อยเออ พอหนังคัดเข้าเนี่ยก็ให้แต่จ้างอยู่นี่ มา มัน เอาดินมันลงไหม มันว่า
อ๋อเจ็บหัวเห็นแล้วบ่เนี่ยแม่งหัวตำงานคน มันแตกแล้วบ่
ถามว่าผมอยู่ฟ้า
ฮะ
ถามว่าผมอยู่
เอาไว้มันก็เลยมา ได้น้ำ
เออ
เออ รถนั่นรถนี่ก็
ปลาทมมาเนี่ยได้บ่เนี่ย
ฮะ
ว่าผม
กันผมมันนี่ครับ ไอ้ ที่นายังเอาเงินเนาะ ได้ปะ
<laughs> เกี่ยว
ได้
มันแห้งเลยจากข้าง
ไป
ขายเขาได้บ่พี่นา
เออ มีสมเป็นหมดเนี่ยมื้อนี้ยังบ่พอนี่ยังสิสมขึ้นอีกอยู่นี่
ว่า
แต่ว่า ต้อง ปีละนิดๆหน่อย
อ๋อ
ไปไป
ๆเออเฮ็ดเฮ็ดเดียวคือเขาบ่ได้หรอกเพราะว่าบ่มีเงิน
ปีละ อ๋อ ปีละสองสามร้อยว่าล่ะครับ
ฮะ
ปีละสองสามร้อยเที่ยว โอ้เจ็บหัวซะเนาะ
มันมีตำหมกม่วงล้นลงมาเหรอ
บอกว่าบ่ ต้องการลงมา บอกให้ผ่านนาผ่านนาอย่างเดียว ให้มันเสมอมันเรียบมันก็พอแล้วมันอย่างนี้ ดัน พุ่นขึ้นไปอีก เลยบ่เสมอเลยบัดนี้ เลยสโลปที่
<laughs>
เห็นไหม
เดี๋ยวเราก็ปรับให้แล้วครับ
อ่าเลยสโลป
ประสบการณ์เราแปดสิบปีนี่น่ะนะ
ที่เหลือ ที่เหลือกันเนี่ยที่ไว้เดี๋ยวนู้นอีกว่า จะได้เฮ็ดไอ้นี่มันเสมอกันเอาไปก่อน
ว่าถ้าเขาเข้ามาวันนี้นี่ก็ได้รถ
รถเดียว
เอาละครับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบคลิปก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ครับสวัสดีครับ